เอามาเรื่องสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นเรื่องแปลกๆแล้วกันที่ฟังแล้วลองไปขบคิดหาปริศนาดูเพราะว่าอ่านแล้วชอบบรรยากาศแต่ยังคงงงๆด้วยเหมือนกันจะลองถ่ายทอดให้ฟังดูเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ายูกิ เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นในตอนฤดูร้อนปีสุดท้ายของชีวิตมหาวิทยาลัยตัวของผู้เล่าเนี่ยได้ไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งชื่อว่าเกาะอิสุโอชิมะโดยตัวผู้เล่าได้ไปกับเพื่อนๆในชมรมสาเหตุที่ไปเที่ยวกันเพราะว่าหนึ่งในแก๊งมหาลัยเขาเนี่ยที่บ้านทำกิจการโรงแรมแบบโฮมสเตย์อยู่ที่เกาะอิสุโอชิมะทำให้กลุ่มพวกเขาอะมีที่พักฟรีสองวันแรกพวกเขาก็ไปว่ายน้ำตามชายหาดตามอะไรอย่างสนุกสนานวันที่สามก็ไปเที่ยวรอบๆเกาะโดยมีภูเขาที่นั่นเป็นแบบจุดหมายในการท่องเที่ยวหลักแล้วก็มาถึงคืนวันที่สี่มันเป็นวันที่เหนื่อยล้ามากจากการท่องเที่ยวมาทั้งวันแต่ทุกคนคุยกันแล้ววันนี้จะจัดคืนเล่าเรื่องสยองขวัญโดยศูนย์กลางของการเล่าเรื่องครั้งนี้ก็คือคนคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูซึ่งยูเป็นคนท้องถิ่นของเกาะเกาะนี้ทั้งหกคนก็ได้นั่งล้อมวงกันอยู่ในห้องพักขนาดใหญ่แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องผีเริ่มอะไรกันเล่าเล่าเล่าตั้งแต่สี่ทุ่มผ่านไปจนเกือบเกือบเที่ยงคืนเราทุกคนติดอยู่กับเรื่องเล่าของยูเว้ยสนุกมากถอนตัวไม่ขึ้นเลยต้องยอมรับว่าเรื่องเล่าที่เล่าโดยอ้างอิงจากสถานที่จริงณตอนอยู่สถานที่จริงมันมีพลังที่แบบบวกความน่ากลัวทบกันไปเรื่อยๆเว้ยคือจนมันทำให้ทุกคนสนุกมากแล้วก็รู้สึกขนลุกขนพองมากพอนั่งฟังเรื่องราวความตื่นเต้นฟังเรื่องผีไปเรื่อยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวยูตัดสินใจที่จะหยุดเล่าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปเอาแตงโมมาให้กินกันรอก่อนนะตัวยูหายไปประมาณสามสิบนาทีก่อนจะกลับมาพร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งไม่ใช่แตงโมนะกระดาษแผ่นหนึ่งพร้อมกับพูดว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปเนี่ยคือของจริงนะอยากให้ลองอ่านดูไม่ใช่เล่าเลยนะให้ลองอ่านดูจากนั้นก็ดับไฟตักดึงไฟไฟดึงตักแล้วก็หยิบไฟฉายส่องไปที่กระดาษแทนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ห้ามพูดกันในแถบนี้โดยปกติเราจะเล่ากันโดยการเขียนลงบนกระดาษเพราะว่าถ้าพูดออกเสียงไปจะไม่ดีด้วยความที่มันมีกฎแบบนี้ฉันก็เลยเตรียมมาให้แล้วทุกคนฟังแบบนี้บิวแบบนี้บิวแบบว่าเรื่องนี้ไม่สามารถเล่าได้ถ้าอยากรู้เรื่องต้องอ่านเอามันทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้ของจริงโหดแน่แต่ที่บอกเขามีตั้งหกคนการจะอ่านกระดาษหกคนพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้เว้ยมันต้องคนนึงกับหัวคนนึงตะแคงข้างคนนึงอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็เลยมีคนบ่นขึ้นมาว่าโหล้อมแบบนี้อ่านยากอะเล่าให้ฟังเลยดีกว่าไอ้ยูคนเล่าเนี่ยยืนลังเลแป๊บหนึ่งแล้วก็พูดว่าอืมมันก็อันตรายนะแต่ถ้าตื้อว่าจะเล่าก็จะเล่าให้ฟังก็ได้ซึ่งพอตัวยูเกินแบบเนี้ยมันก็เริ่มมีความหวั่นๆเริ่มรู้สึกกลัวๆละสุดท้ายยูพูดว่า งั้นถ้าเล่าแล้วไม่รับผิดชอบอะไรนะบอกก่อนไม่รับผิดชอบอะไรเลยแล้วยูก็เริ่มเล่าว่าเมื่อก่อนแถวแถวท่าเรือทางเหนือของเกาะเนี่ยมันเคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูกิอาศัยอยู่ที่บริเวณนั้นพ่อของเธอเป็นชาวประมงส่วนแม่ของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังคงเป็นเด็กสาเหตุการเสียชีวิตของแม่เธอก็คือจมน้ำตายยูกิเป็นเด็กที่ขยันมากช่วยงานพ่อหาเงินขายลูกอมแต่พออายุสิบแปดตัวยูกิกลับโชคร้ายล้มป่วยด้วยโรคร้ายที่บริเวณหน้าอกหมอได้วินิจฉัยว่าเธอไม่มีทางหายซึ่งในตอนนั้นเองยูกิกำลังจะแต่งงานแต่พอคู่หมั้นของเธอได้รับรู้ถึงสาเหตุของการป่วยและไม่มีวันจะหายคู่หมั้นคนนั้นก็ได้ทำการยกเลิกงานแต่งงานไปมันทำให้ตัวยูกิเสียใจจนแบบเสียสติเลยตอนนี้เล่าถึงตรงนี้มันมีคนหนึ่งในกลุ่มขัดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะกูจะได้จินตนาการช่วงเวลาถูกตัวยูก็ทำท่าคิดแป๊บหนึ่งก่อนจะตอบว่าน่าจะเป็นช่วงต้นยุคเมจินะแล้วยูก็เริ่มเล่าต่อหลังจากเสียสติยูกิก็เริ่มเดินไปทั่วทั้งวันพึมพำพึมพำทั้งวันอยู่กับตัวเองแล้วก็พึมพำอยู่งั้นนะตลอดเวลาตอนแรกชาวบ้านก็สงสารแต่พอผ่านไปเรื่อยๆก็เริ่มเกิดกลายเป็นความกลัวกลัวว่าจะบ้ากลัวว่าจะคลั่งกลัวว่าจะมาทำร้ายก็เริ่มพากันกล่าวโทษไปที่ทางคุณพ่อตัวคุณพ่อเธอก็ค่อนข้างจะจนตรอกเพราะว่าเป็นแค่ชาวประมงต้องออกทะเลทุกวันไม่มีเงินมากพอจะส่งลูกสาวตัวเองไปรักษาอย่างโรงพยาบาลจนกระทั่งเกิดขึ้นในคืนหนึ่งตัวของยูกิได้หายตัวไปเช้าวันต่อมาเพื่อนชาวประมงของพ่อได้บอกว่าเมื่อคืนเขาเห็นตัวยูกินั่งเรือของคุณพ่อออกไปในทะเลเพราะว่าคืนนั้นเป็นคืนที่พระจันทร์สว่างมากตัวของชาวประมงคนนั้นเห็นหน้าของยูกิชัดเจนมากพ่อของยูกิก็เลยโกรธและถามว่าแล้วทำไมเห็นถึงไม่ห้ามเพื่อนชาวประมงคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าก็พอดีว่าเห็นอีกคนนึงอยู่ในเรือก็นึกว่าเป็นคุณพ่อเออก็เลยไม่ได้ห้ามอะไรเงี้ยทุกคนตกใจมากที่ยูกิออกเรือไปด้วยตัวเองอะไรเงี้ยทำการพากันออกเรือตามหายูกิทันทีในที่สุดก็มีข่าวจากชาวประมงที่ออกเรือไปจับปลามาว่าตอนเนี้ยได้เจอเรือของคุณพ่อชาวประมงอ่ะคอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลเดี๋ยวจะลากเรือกลับมาเข้าฝั่งนะพอลากเรือกลับมาเข้าฝั่งก็พบร่างของยูกิที่อยู่ในสภาพที่จำแทบจะไม่ได้ละพบอยู่คนเดียวบนเรือศพเดียวบนเรือแล้วกันคือทุกคนเชื่อว่ามีใครบางคนได้พายูกิออกทะเลเพราะว่ายูกิอย่างที่บอกนะสติไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็คนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ทำให้เธออยู่ในสภาพนี้ทุกคนคิดว่าคนคนนั้นน่ะพยายามจะพายูกิออกไปแล้วก็จบชีวิตพร้อมกันหรือไม่ก็เกิดเหตุการณ์ต่อสู้บนเรือจนกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะสังหารแล้วก็ตกทะเลไปหรืออะไรไม่รู้ความจริงจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่คนคนนั้นน่ะไม่น่าจะรอดชีวิตแล้วเพราะถ้ารอดชีวิตก็น่าจะกลับขึ้นฝั่งมาด้วยแต่ลึกๆในใจทุกคนรู้อยู่แล้วเว้ยว่าสิ่งที่สังหารยูกิไม่น่าจะใช่คนเพราะสภาพที่ยูกิอยู่บนเรือลำนั้นน่ะคือศีรษะของยูกิถูกตัดขาดตั้งแต่นั้นมา ยูกิยูกิฉันฉันได้ทำตามคำบอกของเขาฉันออกไปกลางทะเลเวิ้งว้างในทะเลที่เงียบสงัดมือสีขาวก็เริ่มผุดขึ้นมามือมากมายค่อยๆเอื้อมขึ้นมาจากก้นทะเลที่มืดมิดทุกคนพูดอะไรไม่ออกเว้ยไม่สามารถขยับตัวได้เพราะว่ายังคงยึดอยู่กับเรื่องเล่าของยู แต่เสียงที่ได้ยินทั้งหมดตั้งแต่คำว่าศีรษะของยูกิถูกตัดขาดมันไม่ใช่เสียงของยูแล้วเว้ยมันคือเสียงของใครก็ไม่รู้ที่แทรกขึ้นมาแทนที่เสียงของยูไฟฉายที่เดิมเป็นไฟฉายยูวางไว้ที่โต๊ะก็กลิ้งเว้ยตกไปที่พื้นแล้วก็ส่องไปทางหน้าต่างไม่มีใครกล้าหันไปตามทางทิศทางของไฟฉายเสียงของยูที่เล่าเมื่อสักครู่มันแปลกมากอย่างที่บอกเนาะมันไม่ใช่เสียงของยูมันเป็นเสียงจากไหนก็ไม่รู้ที่แทรกขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถอธิบายได้เสียงเล่ายังคงมีต่อเรื่อยๆไม่ได้หยุดนะแต่หลังๆเสียงที่เล่ามันเริ่มเป็นเสียงที่ฟังไม่มีความหมายละเริ่มฟังไม่ได้ศัพท์เริ่มไม่ใช่เรื่องเล่าเริ่มแบบว่าเออเอออีอุเอออยู่แค่เนี้ยแต่มันมีอยู่เพียงประโยคนึงที่ทุกคนได้ยินชัดเจนมากคือประโยคของคำว่าเงาของฟูจิช่างงดงามทันทีที่คำว่าเงาของฟูจิที่งดงามมันเป็นจังหวะที่ทุกคนได้ยินแต่ประโยคที่ฟังไม่รู้เรื่องมาตลอดอยู่ดีได้ยินประโยคที่ฟังรู้เรื่องมันก็เหมือนสะดุ้งได้สติหนึ่งในกลุ่มก็เขย่าตัวไอยูทันทีเลยเว้ยไอยูไอยูตื่นแบบมึงหยุดมึงหยุดเล่าก่อนมันชัดแล้วว่าทุกคนรับรู้เหมือนกันว่าตั้งแต่กลางเรื่องเป็นต้นมาประโยคที่ออกจากปากของยูมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าแล้วเว้ยเพราะที่ผมเล่าเนาะตั้งแต่คำว่าศีรษะของยูกิถูกตัดขาดอยู่ดีก็กระโดดมากลายเป็นคำว่าตั้งแต่นั้นมายูกิยูกิฉันฉันได้ทำตามคำบอกของเขาซึ่งมันไม่ต่อเนื่องไม่ลื่นไหลกับเรื่องเล่าเว้ยแค่เสียงก็เริ่มมีการร้องไห้มีอาการกลัวทุกคนเริ่มเขย่าตัวยูแบบยูยูยูจังหวะที่เขย่าไอยูได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งไอยูพูดแค่ว่าง่วงจังแล้วก็ล้มฝับพับไปเลยเว้ยทุกคนแบบอะไรวะเนี่ยแบบเอาไงดีอะไอยูเป็นอย่างนี้ไปแล้วแบบทุกคนตัดสินใจที่จะยุติการเล่าเรื่องทั้งหมดจบลงนั้นเลยทุกคนพากันแบบเตรียมตัวจะแยกย้ายไปนอนเก็บของเก็บของเปิดไฟเก็บโต๊ะเก็บทุกอย่างแต่ตัวผู้เล่าดันเผลอไปอ่านกระดาษที่ไอยูเตรียมมาที่บอกว่าจริงๆเรื่องเล่าเรื่องนี้ห้ามเล่าให้อ่านในกระดาษเอาประโยคสุดท้ายมันดันเขียนไว้ว่าหลังจากนั้นยูกิจะมาปรากฏตัวต่อหน้าคนที่เล่าเรื่องของเธอพออ่านถึงเนี้ยตัวผู้เล่าขนลุกวาบเลยเว้ยฉีกกระดาษทิ้งแควกแต่เข้านอนสุดท้ายคืนนั้นไม่มีอะไรเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนถามไอยูเลยเฮ้ยเมื่อคืนมึงเล่นอะไรวะกลัวกันหมดเลยนะเว้ยแบบไม่เอาอย่างนี้ดิยูบอกว่าฮะกูทำอะไรจริงดิกูเล่าเรื่องนั้นไปเหรอเออช่างมันเถอะมันแล้วก็แล้วช่างมันช่างมันทุกคนก็เลยคุยกันว่างั้นอย่าไปรื้อฟื้นมันถ้าไอยูจำไม่ได้ช่างมันเว้ยลืมไปเลยแต่ตัวผู้เล่ากลับยังคงคาใจเว้ยคาใจอะคำคำหนึ่งว่าเงาของฟูจิหมายถึงอะไรวะก็เลยถามไอยูว่าในเรื่องเล่ามันมีคำหนึ่งว่าเงาของฟูจิช่างงดงามเงาของฟูจิที่เรียกหมายถึงอะไรหรอตัวยูทำหน้างงเว้ยเงาฟูจิเงาฟูจิคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันวะตัวผู้เล่าก็เลยตอบว่าแค่ช่างมันช่างมันไม่รู้ไม่เป็นไรตัดสินใจไปถามพ่อของไอยูแทนตัวพ่อของยูก็ให้ข้อมูลมาว่าอ๋อ ที่เกาะแห่งเนี้ยบางทีก็จะมีเหมือนกันในวันที่พระจันทร์เต็มดวงเราจะสามารถเห็นมันไอ้ท้องไอ้ภูเขาฟูจิสะท้อนลงมากับแสงจันทร์สะท้อนกับหลายๆอย่างคือถ้าอากาศแจ่มใสอากาศปลอดโปร่งอุณหภูมิของน้ำทะเลเหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถมองเห็นเงาของภูเขาฟูจิจากที่นี่ได้ในตอนกลางคืนหลังจากที่ได้ยินคำตอบนี้เขาก็โอเคมันก็คงไม่ได้เรื่องราวแล้วมาจนวันเวลาผ่านไปปู่ของตัวผู้เล่าเนี่ยได้เสียชีวิตลงซึ่งตัวผู้เล่าเองมีหน้าที่ดูแลปู่ก่อนท่านจะเสียชีวิตณวันที่เฝ้าศพวันสุดท้ายของปู่ที่เสียชีวิตแล้วนะเขาได้ยินเสียงกระซิบของปู่เว้ยไอเสียงกระซิบเนี่ยมันคือเสียงที่ตอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนั้นที่เล่าเรื่องผีได้เลยว่าเสียงของคนที่แทรกขึ้นมาแทนไอยูถ้ามันเป็นเสียงของผู้หญิงหรือเสียงของคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปทันทีที่เรารู้จักหรือคุ้นเคยเราจะสามารถตอบได้เลยว่ามันกำลังแกล้งอยู่หรือมันจะสามารถแบบหยุดได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยมึงอย่าเล่นแบบนี้ดิอะไรเงี้ยแต่เสียงวันนั้นที่ทุกคนไม่สามารถจับได้หรือหยุดได้อะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เสียงของทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงเว้ยมันคือเสียงของคนตายจบงงๆไหมเรื่องนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอย่างนี้คือไอยูเนี่ยดันเอาเรื่องต้องห้ามมาเล่าแต่การที่บอกไอยูเอามาเล่าจริงๆแล้วน่าไม่น่าใช่ไอยูน่าจะเป็นไอยูที่โดนวิญญาณของยูกิสิงและก็พยายามจะเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าแล้วณประโยคสุดท้ายที่มันเล่าเล่าอยู่แล้วอยู่ดีเสียงของยูมันเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงของวิญญาณหรือเสียงผีอะไรไม่รู้ก็คือเหมือนมันถึงบทที่ที่ต้องห้ามมั้งแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเสียงวิญญาณมันเล็ดลอดมันพลาดมันหลุดออกมามาอะไรแทนและคำว่าเงาของฟูจิช่างงดงามมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคือพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมหรือมันแปลได้ว่ายูกิเห็นภาพเงาของฟูจิที่งดงามก่อนตายเพราะอย่างที่บอกว่าชาวประมงเห็นตัวยูกิชัดเพราะว่าคืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงมันก็เลยอาจจะแปลได้ว่าจริงๆแล้วก็เป็นยูกินี่แหละที่มาสิงร่างของยูเป็นคนมาเล่าเรื่องนี้เองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวผู้เล่ารับรู้ได้ว่าอ๋อเป็นวิญญาณมาเล่าจริงๆด้วยเพราะว่ามันดันเป็นเสียงของคนตายเหมือนกับเสียงของคุณปู่เขาที่เป็นเสียงของคนตายครับประมาณนี้เรื่องนี้มันจะงงๆหน่อยแต่บรรยากาศมันน่ากลัวดีประมาณนี้ครับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้